ไหนสุดหล่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เอ็นเห
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามก่อน เดี๋ยวไปตามน้องก่อน
เรามีของให้เขาไงแม่
เอ้ย เฮ้ยว่า
นี่เขาบอกเข้าคิว
เบอร์หนึ่งไม่ใช่เหรอฉันน่ะ
พูดมาเลยคนนอนนี่
แม่ขาเข้าคิวเลยค่ะแม่สองแถว
ถ่ายนะคะ ถ่ายใช่ไหม
อ่าขอบคุณค่ะ ตรงนี้ตรงนี้
หายังสุดหล่อของเขาหน่อยอ่ะ
ตรงนี้นะลูกหรือจะตรงโน้นตรงนี้นะ ตรงนี้ดีกว่า อ่าตรงนี้แหละ เห็นไหมเห็นไหม แม่ต้องมาทางนี้ค่ะแม่แม่แม่ เออมาทางนี้อย่าให้โดนตาลูก โอเคค่ะแม่สองแถวนะคะขอโทษนะ แม่สองแถวค่ะแถวนี้ถ้ายาวก็เบี่ยงมาทางนี้ได้นะคะ ถ้าแม่ใหม่ต้องการถ่ายรูปก็มาบอกนะคะมาแจ้งขอโทษนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้แฟนคลับใหม่ๆนะแม่นะแป๊บหนึ่งแม่จะรีบกลับเปล่าคะ
หนูก็แฟนคลับใหม่แม่ตะเลี้ยงอ่ะ
เอ๊ะคุณคุณนะคุณอาจจะกลับได้เดี๋ยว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 ชุดนี้นะแม่นะ
จะกลับ
จะกลับเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
มีของขวัญ
ได้ได้ได้แม่เอามาเลยเปล่า
เราจะกลับ
แม่
ไม่ไม่ไม่แม่ตะเลี้ยง
ไม่แม่ใครจะกลับเชียงใหม่นะโทษทีนะ แม่ไม่มีคนถ่ายให้ใช่ไหมแม่ต้อง ต้องตั้งกล้องไว้เซลฟี่เนาะ
หน่อยหน่อย
มีคนถ่ายไหมคะไม่มีค่ะเซลฟี่เอาแล้วกันนะคะ โอเคนะเดี๋ยวนะให้ชุดนี้หมดนะแม่นะแม่แม่ทองแป๊บเดียวนะคะ อันนี้จะถ่ายรูปกับน้องใช่ไหมคะ นี่เข้าเข้าแถวนึงได้ไหมลูกมันจะได้เออเข้าเรียงอันนี้เลยลูก เข้าแถวได้ลูกเข้าแถวหนูเข้าแถวนะจะได้เร็วนะ ถือกล้องไว้เลยนะคะตั้งกล้องไว้เลยนะคะเซลฟี่นะอ๋อ ถ้าไม่มีใครถ่ายนะเซลฟี่นะ เดี๋ยวนะแม่ขอโทษทีแม่แม่ใช่ไหม หนูจ๋าขอให้แม่เขากลับจากเชียงใหม่นะขอให้แม่เขาหน่อยนะหนูรอแป๊บหนึ่ง อ่ะแม่ทำจ๋า
แม่ทำเข้าไปก่อนเลย
ขอบอกน้องเขาแล้วบอกเด็กแล้ว ถ้าใครจะกลับนะแจ้งได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแม่ทำเสร็จแล้วนะคะ
วันที่ยี่สิบห้าเจอกัน
เจอกันครับไม่ได้ยี่สิบห้า
เจอกันเจอกัน
แม่หันหน้ามาค่ะแม่หันหน้ามาค่ะแม่
แม่ทอมจ๋าหันหน้าหน่อยค่ะ
หันหน้ามา
เอาวัวกอดอยู่นั่นแหละไม่หันหน้า
โอเคค่ะสวยละ
ออกมาได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ไม่ทำแจ็คกี้เออเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วถ่ายไหม
ไม่ถ่ายผมไม่ถ่าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถักคิวหนูนะลูกนะ เดี๋ยวชุดนี้หมดนะแม่ร้านแล้วเราค่อยถ่ายนะคะ ฮะ
เรียกให้แล้ว
เอาอยากไปเอาเลยลูกเข้าเลย หล่อไหม
ว่าหนูไม่
เห็นเปล่า ลูกชายแม่หล่อไหมล่ะ
รอ
เออ ยิ้มแป้นเลย ยิ้มอมยิ้มใหญ่เลยนะเห็นไหม เขินเขิน อย่าพึ่งค่ะ แม่แม่รีบกลับมาเปล่าคะ เหรอเอาเอารีบนะคะขอแป๊บนึง บางทีอยู่ไกลแม่แม่เขาจะกลับก่อน อ่าลูกถ่ายรูป
จะถ่ายก่อนแล้วจะให้กูจะถ่ายก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องตีกันลูกไม่ต้องตีใจเย็น ได้กันทุกคน
มึงสับมึงจะถ่ายกบเออไปหาจะมัวไปสับเออ ไปหาเลยสิบไปสิบ ก็มึงก็เซลฟี่คนนึง
อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆถ่ายก่อนนะแม่นะ อ้าวหนูเข้าเลยลูก
เขาก่อนเขาก่อน
เออเขายังชั่วหน่อย
ชุ่มชื่นหัวใจ
เออหายร้อนเลยนะลูก
เย็นอากาศเย็น
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่อากาศ
อ้าวแล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยคิว
เอางามๆเลยอีกอย่าง รู้แล้วให้กูด้วยนะให้กูก่อนนะ
ดีใจไงสาวๆเยอะ
เออไม่ต้องทะเลาะกันลูกได้ทุกคน
แต่ให้ยังเป็นมึงเธอยังไงให้งามๆเลย
อิ๊ว
พี่นันคนหล่อ
เอ้ยหายเหนื่อยเลย ค่อยกระชุ่มกระชวยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่จ๋า
มาก่อนค่ะ
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งค่ะ
ลูกข้างหลังไม่ได้ถ่ายเลย ข้างหลังลูกข้างหลังไม่ได้ถ่ายป้าเขาเข้าไปแทรกก่อนโน่นโน่นโน่นกูถ่ายก่อนกู
อ่ะหนูเข้าไปเลยลูก
มึงเข้าไป
อ่า
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
แต่หมวกด้วยจะได้หล่อ ไปเลยข้างหน้าเลยลูก ไปที่เอ้ยได้ได้เด็กข้างหน้าลูก
เอ๊ะทำไมหายไปไหนหมดเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายกันละ ถ่ายกันหรือเปล่า นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มนี้นะ
ตัวทีหลัง
เสียสละให้เด็กๆเขา happy ยิ้มแฉ่งเลย
ใจ
เอ้ย
อันนี้เหรอ
โทรศัพท์
น้องนันมีลูกแล้วอ่ะ
กูจะเป็น
เ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องมองมาทางนี้หาแม่แม่อยู่ทางนี้
แม่ของลูกน้องนันเยอะ
แม่อยู่ทางนี้ลูก
แม่แม่
กล้องไหนกล้องนี้
กี่ถ่ายมันเลยยังไม่ได้
กล้องไหนคะ
แม่จะดู ถ่ายได้
โอ้ยมุนน้อยอ่ะเนาะ
ถ่ายได้
แต่หมดที่ตันนะแต่แต่หมดที่ตัน
จ้าจ้าได้ได้สวยอยู่แล้ว
เอ๊ะ ว่าพี่เลยลิ
รีบเข้าไปก่อนนะลูกเดี๋ยวแก่ๆจะเข้ามา
ไปคน
แก่ๆจะเข้าแล้ว
ไปนั่งรอ
ว่าพี่เลยอ่ะ
เออเด็กๆรีบเข้าไปลูกเด็กแก่ๆจะเข้ามา แก่ๆรอนานแล้วลูก
เลยค่ะโดนนะ
มาแล้ว
แม่แก่ๆเห็นบ่อยแล้ว แล้วเนี่ยเห็น รุ่นรุ่นเดียวกันกระชุ่มกระชวย รุ่นรุ่นเดียวกันมีกำลังใจ หายเหนื่อย
อย่านะ
เป๊ะที่ตันเลยดับได้
ให้ฟังแล้วนะ
แถวลูกแหละ
ให้มีกำลังใจนะ
เลยก็เก๋ๆเดี๋ยวนั้นไม่กัดอย่างนี้ แต่แต่ถ้าว่าที่ตอนเราไม่ได้คน
ถ่ายรีบเข้าไปเลยนะเดี๋ยวแก่ๆจะเข้าแล้วกลับบ้านแล้ว
อย่าเน้นมากเลยแม่แก่ เน้นจัง
แดงมากแดงน้อย ไป
โอ้ยสามแดงเลย แม่ใหม่หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้ว
อย่าอย่าเอาของ
น้อง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
แม่แม่แม่
อ้าวอ้าว ถ่ายเขาได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้
แม่คะถ้าใครยังไม่ถ่ายมาเข้าคิวเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะกลับแล้วนะ
แม่มาตั้งใจอยู่
นี่มีการไปแม่ตะปูไหม
ฮะ
มันมัน
ไปไหน
รถไม่พาไปอ่ะ
เขาพูดอะไรนะเขาพูดอะไรนะ
ไปแม่ตะปูอยากไปอยู่อยากไปอยู่
หนูจะไปแม่ตะปูเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
เขาทำงานกันลูกสงสัยไม่ได้ไป
น้อง
ครับครับ
น้อง
ไม่ได้ไปลูก
แม่ตะปูไว้มาวันหลังนะ แม่ตะปูอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปนู่น
เอาตะปูที่บ้านไปก่อนไปดู <laughs> ตะปูที่บ้านก็มีเยอะแล้ว
แม่แม่เลยดูแล้วนี้แล้วนี่ของหนูด้วยนะทีเนี้ย
เซลฟี่ค่ะ เอามีถ้ามีคนถ่ายก็ก็ถ่ายสิ
แม่แม่แม่มาดูแม่ยัง
มีใครถ่ายให้
แม่ถ่ายสวยๆหน่อย
รู้แล้ววันนี้
ยิ้มหน่อยลูก
แม่แอมแฮกออกหรือยัง
เออยิ้มหน่อยสิยิ้ม
ลูกเนี่ยหล่อแน่นอนแต่แม่ไม่รู้สวย
แม่เรามี
อะไร
หรือเปล่า
เออ
ไม่มีแล้วไม่ได้
มียัง
ไม่มี
แม่สวยยัง
ไม่มีอ่ะปีนี้ไม่มีอ่ะ
ยังไม่ได้กอด
ปีนี้ไม่ได้กิน
อดเลย เออ
มันติดมันเน่า
มันเน่าใช่ไหม
กอดทีเดียวพอเดี๋ยวไม่หมดไม่ต้องจับที
เรียกว่ามี ให้เขาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเดี๋ยวหันมา ไม่ไม่
นี่ลูกแหม
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
สวไม่ค่อยจะมองเลย <laughs> สาว
ไฟไฟไม่แจ้งเออเนี่ยเธอลืมไฟ
ได้แล้วแม่
จะหลายมือเนี่ยหลายหลายตำแหน่งเหลือเกินไหนจะถือสปอตไลท์ไหนจะถ่ายรูป
เห็นเห็นช่วยช่วยแม่ดาไง
ใช่
โทรศัพท์หนูหนูไม่ได้จ่ายตังค์
เราเอาไหนเราเอาแบบไหน
โอเคไหนล่ะโอเคสวยสวย
เราขอก็ถ่ายก่อนสิ
ไม่ค่อยได้มานะแม่พวงทอง มัวแต่ไปทัวร์
ไปกับลูกงานแต่ไม่ค่อยได้มีลูก
แม่พวงทองอ่ะงานเยอะนะไปทัวร์จัดทัวร์บ่อยตอนนี้ทัวร์เยอะใช่ไหม อ๋อ
กล้องอยู่ไหนครับกล้อง
ทางนี้ลูก
ไม่ได้ นกกลับก่อนถ่ายก่อนได้ไหม
เอาไปได้ได้
กลับไปนกอ่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้นกอยู่ไหนอ่ะนก
นกมา
แม่สุกับแม่สุโขทัยไม่ใช่เหรอกูก็ไปสิขอขอเขาขอให้โอ้โหโถ
ไม่ว่าหรอก
หลังแหลมไปเลย มาทางนี้สิว่างๆกันทำไมไม่มา
เอามาอะไรเออ
แม่นกแม่นกแซงเข้าไปเลยจะกลับแล้วแซงเข้าไปเลย
นกนก
เดี๋ยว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 ให้แม่ใหม่ก่อน
แม่นกแซงเข้าไปเลย
อ่าอ่าอ่าทีมนี้ก่อน
เขาบอกว่าให้เราไปก่อนเพราะแม่ดาบอก
ใช่ใช่เดี๋ยวขอให้แม่นกกลุ่มสุโขทัยหน่อยนะขอโทษนะแม่นะแป๊บหนึ่งขอให้กลุ่มสุโขทัยนะคะขอบคุณค่ะเอาแม่นกเข้าไปดิ นกแม่แอมเข้ามาแม่แอมมานี้
สุโขทัยไปแล้ว
แม่แอมมาตรงนี้ เข้าทางนี้ก็ได้
มันไม่มีโด
อ๋อได้ค่ะได้
จามใหญ่แล้ว
เข้าไปเลยนะ
กล้องกล้องเราหรือตั้งหลายคนนะหนู
เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบห้านะ
ไม่เล็กด้วย
หรือไปรวมกลุ่มทางโน้นเข้าไปทีเดียว ได้ได้ค่ะเชิญค่ะเชิญ
มองนี้มองนี้
เอฟ ซี เขาเป็น เอฟ ซี
ใช่
อยากให้เขา ข้างหน้าเลยแม่ใหม่
สวยจังเลยเนาะ
อ๋อ
สวยค่ะสวย
กล้องไหนล่ะคะใช้กล้องไหนคะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเข้าไปเลยนะ
ไม่เป็นอยู่น่ะไม่เป็นทำไมเฝ้าเหรอ จะกลับก่อนไปเฝ้าไม่เป็นก่อนเดี๋ยวถ่ายแล้วอะ ไปเฝ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นมา
แม่ลูกปัด มา
ค่ะ
ชมเลยขอสักภาพที่มาตั้ง ขอถ่ายรูปเลย เดี๋ยวกำไรถ่ายรูปของไม่ก้อย ทำไมเวียนหัวจังเลย
นกนกหรือจะเอากล้องไม่เล็กถ่าย กล้องเราก็ได้โอ้ยคนงามเนาะ
ยังเดี๋ยวกำไรถ่ายให้เอามา
ให้เราถ่ายก่อนแม่เพราะว่าเราจะกลับ รถตู้รอ
ไม่เป็น
คนเป็นหนา
เจ้าเดี๋ยวหนูถ่ายให้
บอกว่าแม่ดา
แม่เล็กเข้าไปเลย
แล้วแม่เบนไปไหนคะเนี่ยอ๋อ
หนึ่งสองสาม ไม่ได้เต็มที่ อ่ะสวยค่ะ จ้า
กระเป๋านกจ๋าอย่าลืม แป๊บเดียวเด็กพลังงานเผาผลาญ เขาเผาผลาญดีเด็ก
ไม่เล็กเข้าไป
อายุยังน้อย
เดี๋ยวขอดีก่อนเดี๋ยวจะไปทำงานต่อ
เต้นจนเด็กวัยรุ่นหน้าเวทีหายหมดเลยอ่ะร้องอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย
ฮะ
โอเค
เต้นเต้นจนวัยรุ่นหน้าเวทีหาย
แม่เล็กเข้าเลย
พูดอะไรไม่ได้เลย
ใช่
เต้นเต้นวัยรุ่นหน้าเวทีหายหมดเลย
ไม่มันเพลงสองสุดท้ายมันช้าหน่อยไอ้ทหารใจอะไรนะ แม่ ร้องกับยี่สิบเพลงได้ไหมเยอะ เยอะถึงไหมถึงยี่สิบเพลงไหมน่าจะถึง
ฮัลโหลอยู่หน้าเวทีจ้ะแป๊บนึงจ้ะ
ขออีกคนนึงค่ะขออีกคนแม่แอม หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงไหนแม่ตรงไหนแม่
แม่แอมเข้าเลยค่ะ
สีดำมาสีดำมาจ้ะ สีดำไม่ต้องเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไป
เออ ใช่ไหมเออเอามาสิเนาะถ่ายให้ไม่ได้หนูก็บอกว่าไม่ถ่ายเขาก็ไม่ว่าไง
ถ่ายให้
เอากระเป๋าไปไป กระเป๋าใครเนี่ย ของแม่แอมมั้ย
โอ้โหรัวเลยรัวรัว
เจอกันแม่แพ้ลูก
ทางปลอดภัยนะแม่สุโขทัย
วันที่สองครับวันที่สอง
อ่าสวัสดีค่ะ วันที่สองที่ไหนนะ ใส่ไม่ได้มาไม่มีรถมาสวัสดีค่ะ ฝากแม่เหนือด้วยนะวันที่สองแม่ดาวคงไม่ได้มานะวันที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยังไปเดี๋ยวไปที่รถก่อน ขอแม่ใหม่ ขอแม่ใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวก็มีกับแป๊บนึง
ไม่จ๋า
เอาให้
ขอเอาเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเนาะแป๊บเดียวนะคะ อ้าว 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 พอไหมพอใจยัง อ้าว
อันนั้นกล้องไหนคะ อ๋อมาด้วยกัน
ครอบครัวเขา
ครอบครัวครอบครัว
มาหนูหันมา เออ
แถมรูปหน้าแถมรูปหนึ่งสอง
อันนั้นมัน ลูกลูกลูกสาวตอนมาไปสอนที่แม่
ลูกสาวแม่
ยังเป็นเด็กอยู่
นะ
ก็ไปสอนที่แม่โอกีอันนี้โตแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นอายอายไม่
ทำไม
ลุ้นตั้งแต่ประกวดเลย
ลุ้นเหรอ ตั้งแต่น้องยังเด็กๆอยู่
เออเด็กๆอยู่เลย
อันนี้เป็นหนุ่มแล้ว
บอกว่าตอนนั้นโอ้มันขี้อายอ่ะ
ใช่เขาเป็นคนขี้อาย
ตอนนี้ตอนนี้เก่งละแม่แม่สอนเก่งละ
แต่ก็ยังอายเหมือนเดิมขี้เขินขี้อาย
น่ารักดี
น่ารักไหมน่ารักไหม
โอ้โหนี่ลูกนั้นแม่ต้องถ่ายกับลูกใหม่ได้ดู
เซลฟี่นะอ๋อ
Thank you.
อ่าเอาเลย ตอนนี้ตอนนี้ครับหนึ่งสอง
ชัดอยู่เนี่ยเห็นไหมแจ่มโป้ดเลย
โอเค
ผู้กองชัดแจ๋ว ชัดไฟไฟชัดไฟชัดอยู่
หนึ่งสอง โอเค โอเคครับ
เป็น ใช่แต่อาศัยอาศัยเรามาหลายงานก็เลยไม่เรียก เออคุ้มแล้ว ไป
น้ำผมเหรอ
นี่กลับเลยป่ะ
นี่อย่าง
เรื่องของไป
ไม่ได้ไม่ได้จะมากลับ
ดีนะครับพี่ งั้นพี่เขินเลย
ใครยังไม่ถ่ายไหมครับ
อ่ะโหเพียบเลยลูก
ได้ได้ไม่อยู่นะ
อยู่นะอยู่ไหน
พรุ่งนี้นะถ้าไม่กลับไม่สอบก็อยู่ไม่ได้ ไม่รู้
ตามมาจากลำปางไม่รู้
อ้อมนะมาจากลำปาง
สองคนมาแค่สองคน
เลขศูนย์ตัว
ป้าป้ากลับเลยพี่ก้อย
ฮะกลับเลยเปล่า ได้ได้ถ่ายได้
ป้าแพ้ป้าแพ้ไปไหนจะกลับหรือเปล่า
เอาแม่แม่ เต็มคาราเบลเลย
เหรอ เขาบอกรถมาจอดเราก็นึกว่าจะกลับ
รถจอดรอแล้วแล้วเดี๋ยวตีสี่ตื่นมา
ตีสี่
เราเราตักบาตรเสร็จเราออกเลยนะหกโมงออกเลยนะ
ตีสามเออลูกเสร็จก็สี่ได้ได้
เสร็จเรากลับเลยเรากลับ
ยังไม่ได้คุยกันสักแอะ จะจะให้ทำยังไงดิฉันทำยังไง
ยัง ยังยังเหรอ นะ
คนส่งไฟถ่ายแล้วจะกลับไปไหม
เออ
ไปกลับหนูก็จะได้ขอคนอื่นเขา
นี่ครับ นี่ครับ
นอนนี่
หนึ่งสอง สวยอยู่แล้ว โอเค
เอาเซลฟี่ด้วย แมวพาเซลฟี่ด้วย แมวพา
รอเขา
แมวพา แมวพา แมวพาเซลฟี่ด้วย
มันมีล่องเรือแม่น้ำอย่างนี้เลย
ล่องเรือที่ไหนเป็นแพเหรอ
เป็นเรือเลยเรือใหญ่
เหรอ
นั่งได้สิบกว่าคนมีสองลำแล้วแบบว่า
เรือใครอ่ะเรือรับมา
เรือของพ่อหลวง
ครับเออน่านั่งน่านั่งแล้วมันไปไกลไหม
อ่าไป เราไปถึงตรงไนท์บาซ่าไนท์บาซ่าไนท์บาซ่า ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะแม่ ประมาณ
น่าสนุกนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเล่นในเรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือว่าหลังจากนั้น
นั่งชมวิวคือเขามีงานลอยกระทงใช่ไหมเขามีงานลอยกระทงใช่ไหมฝั่งทางนี้เขาก็มีงานฝั่งนี้ก็มีงานเราก็อยู่กลางแม่น้ำปิง แล้วก็ดูชมวิวไป
น่าสนุก
ดูไปนั่นน่ะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ดูโคมไฟไป
อ่าเดินทางปลอดภัยนะ
นอนนอนที่นี่ปะ
เหรอ
กลางทาง
อะไรพี่แต้
บอกเจอกันกลางทาง
เดินทางทางโอ้ยขอบคุณค่ะเมื่อยนะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ดูดูดู
ตอนนี้ใจอยู่กรุงเทพแล้วเมื่อวานใจอยู่ที่นี่
เปลี่ยนใจไวจัง
ไม่ได้อะ เส้นยังหนาว
ได้นอนมั้งเปล่าไม่รู้มุดอ่ะ
โอ้โหจะไปจะได้นอนแม่ คือเดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนเลย
ใกล้หมดแล้วใช่ไหมคะ มีไหมเอ่ย มีใครยังไม่ถ่ายไหมคะ
ไม่จะเซลฟี่เดี๋ยวแป๊บไปเซลฟี่
เราไปไปต่อคิวเดี๋ยวเราก็เดินหนีเลยมาบ่นนะนู่นไปต่อคิวนู่น
แม่มารถตู้แม่มารถตู้คันไหนอ่ะ
รถตู้ป้าแพ้ค่ะ
มีมีรถตู้เหรอ
มีคนขับด้วย รวยแล้วเดี๋ยวนี้
เด็ก
ไหนเด็กๆขอดูหน้าเด็กเลยพี่ต้อยไหนเด็กไหนเด็ก
สี่คนที่จะถ่ายรูป
ไปก็ไป ไปไหน
ของเราแค่นี้แล้วใช่ไหม เอาแม่สาถ่ายยังครับ
โอเค
แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่แม่รถตู้อ่ะ
แล้วใครขับ
ขับเอง
จ้างคนขับ
นันนักกลับแล้วนะลูก
ครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่หรอแม่
แล้ววันที่สองมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ต้อยพี่ต้อยวันที่สองจัดหรือเปล่า วันที่สองจัด
ก็เนี่ยจัดอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันมีคนจะเต็มจะได้ไปเปล่า เนี่ย
มันไกลใช่ไหม
ไม่จัดไม่ได้
แก้เราแพ้
เดี๋ยวน้องไม่เห็นหน้า
โอ้โหใจก็แพ้ในปีนี้ตั้งสิบรอบ
นั่งมาน่าสงสารแปดร้อยกว่าโลอ่ะ
กี่ชั่วโมงนะสิบสอง
แปดแปดแปดร้อยกว่าโลแม่
ก็สิบสองสิบแปดชั่วโมง
ไปกลับไปกลับก็ประมาณประมาณ
จุ๋มกลับวันนี้ได้ปะ
ไปกลับพันเจ็ดร้อย
เหมือนกันเหมือนกัน
พันเจ็ดร้อยโล
ใส่บาตรที่ไหนมาใส่ที่นี่เหรอหรือว่า หน้าตรงนั้นเลย
เราอาบน้ำเสร็จเราใส่บาตร
เราก็อย่าเพิ่งเรียกคนขับนะเราก็มาใส่ก่อน
ไม่เราอาบน้ำ
ให้เขานอน
เราออกเลย
ไม่ใช่รู้แล้วมาตีสี่ ป้าแพ้ทำงานด้วยหรือว่าช่วงนี้ อย่างอย่างแม่จินดาวันนี้อ่ะเขาจะขึ้นรถทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อไม่เป็นไรเขาบอกว่าถ้าไม่ทันก็จะไปนอนบ้านแม่สาวเขาจะออกมาแม่สาวหาหมอ
อ๋อเออก็ดีแล้วแต่จะได้มีเพื่อน
ถ้าทันเขาก็ไป
อ่าใช่
แม่รัฐาชวนแม่รัฐาชวน
แม่แสงไม่ส่อง
ต่อต่อต่อ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ไม่ก็บอกนะแม่ที
ไม่พอดีหนูเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไปได้
หมดได้เอามาใส่ให้มาอันไหนทำอะไร
ใส่ตูดเนี่ย
ดึงออกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใส่นี่ใส่นี่แม่ เพราะว่าหนูรอให้น้องโซฟีให้
โอเคโอเค
เตรียมพร้อมนิดนึง ไม่ใช่ว่าแก่แล้วมันไม่รู้เรื่อง
ยี่หกไปงานเจ๊เกียงยี่เอ้ยยี่ห้าแล้วยี่หกมาอยุธยาต่อแล้วเนี่ย
ไม่ได้นะ
ใช่
สุดยอด
แต่วันที่สองอาจจะไม่ได้มา
เก่งมากยี่แปดก็ขึ้น
วันที่สองไปหา
ใช่ไหม
ไปป่ะแพร่ ฝากด้วยนะไม่ดำไม่มีรถมา
แพร่
ฝากด้วย
ช่วงนี้หนูก็ต้องทำบ้านด้วยหนูจะต่อหลังคาข้างนอกเพราะว่าแขกหนูเยอะ
แขกเยอะ มาทำเพื่องานนี้เลยเหรอ
นี่ไงแขก
ทำเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย อยากล่องเรือพูดถึงเรือนะ
แน่แน่แน่ไม่ได้อยากล่องเรือแล้วพูดถึงเรือให้ฟัง เขามีงานทั้งสองฝั่งไง
แล้วไปล่องตอนไหนกลางคืนหรือกลางวันแล้วอีกวันหนึ่งเหรอ
แม่ดาเริ่มตั้งแต่ห้าโมงไปเขาเปิดไฟละมันจะสว่างละ
มันมีกระทงเล็กกระทงกลางกระทงใหญ่เนี่ย เชียงใหม่ก็จะจัดเนี้ย
น่าสนุก
โคมไฟทั้งสองข้างเลยเนาะ
ก็จะจัดเทศกาล
ไฟจะสวยมาก
เทศกาลลอยกระทงนะ
ชั่วโมงเดียวเอง ก็เหลือแล้ว
เดี๋ยวสิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ